สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเมื่อนี้นางสาวบุญหลายนะคะกับมีกล่องของขวัญนะคะ ที่ส่งมาจากเอื่อยนะคะ เอื่อยแฟนค่ะนะคะนี่นะคะเพิ่นสั่งเอียงให้มาให้กินนะคะ เปิดเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ทุกคนเป็นแบบทรงแช่เย็นมานำบ่ควบคุมอุณหภูมิ สินค้าควบคุมอุณหภูมิ โอ้เฮ้ยแพ็คมาอย่างดีค่ะทุกคนนี่ค่ะเพื่อนๆทางทางทุเรียนค่ะ เอ่อทุเรียนพันธุ์เอียงเนาะนี่แต่พันกว่าบาทในหนึ่งกับสิตกประมาณสี่สี่สี่สิบหกตกในละสามร้อยกว่าบาทเลยนะคะทุกคนนี่นี่ค่ะเอามาโซ่นี่ค่ะเพื่อนๆห่อกระดาษมาให้อย่างดีเลยค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้กินนะคะแบบ <sighs> กินคือดีมาก มันเป็นตาแสบแท้ขออนุญาตกินอันนี้นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนแกะออกมาแล้วนะคะนี่ คือแบบดูถาดเลยค่ะนะคะเรื่องหันกับเกิดขอพิษผาดค่ะ คือแม่กินไปแล้วนะคะผู้หนึ่งคือแบบแซ่บค่ะอุ้ยเสียดายเดี๋ยวมากินอีกผู้หนึ่งค่ะก่อนอื่นเอามีดเฉาะก่อนนะคะนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะคือดีมากคือแบบเม็ดเล็กแล้วก็ร่อนคือแบบก็บ่ได้ถามเอื่อยค่ะว่ามันเป็นทุเรียนพันธุ์เอียงแต่แบบขอบอกว่าแซ่บหลายขอบคุณหลายๆค่ะที่ส่งมาให้กินค่ะรับตาปิบๆค่ะแซ่บอืมสวัสดีค่ะอืมอื ม อืม โอ้ คลิปนี้ไม่ต้องบอกแล้วค่ะ มีแต่ความอร่อย มีแต่ความแซ่บนัว กรอบนอกนุ่มใน ทุเรียนพันธุ์เอียงเนาะมันคือแซ่บแท้